สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับทีมงาน STU นะคะ วันนี้ก็ขอเสนอ เสื้อสะท้อนแสงนะคะ คุณลูกค้า ของเราเป็นเนื้อผ้าอย่างดีนะคะ คุณลูกค้าดูนะคะ การสะท้อนแสงของเสื้อเรานะคะ ค่ะ ท่านใดสนใจเสื้อกั๊กนะคะ ของหน่วยงานต่างๆนะคะ เราสามารถผลิตให้ได้เลยนะคะ สั่งทำตาพิเศษนะคะ ป้ายชื่อนะคะ สามารถปักได้เลยนะคะ เป็นตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ขององค์กรของท่านนะคะ หน่วยงานของท่านก็สามารถสั่งพิเศษได้เลยนะคะ ค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากมากค่ะ และพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
จะแต่งจะเติมถ้อยคำสักกี่หมื่นคำ ให้เอาคำดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสักร้อยพัน เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร ต้องบอกต้องอธิบายสักกี่หมื่นวัน เพื่อรวมความเป็นจริงที่เป็นเธอ ใจ